เช้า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  ตะวันยิ้มแฉ่งแม้เราจะพบแดดแรงเราเปิดทีวีเราสุขใจรับข่าวกันไปให้เบิกบานเราสุขสำราญ รับเช้าวันใหม่
สนับสนุนโดย โอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า ใหม่ Yaris TRD Sportivo สบู่เบนเนต C&E
ตื่นตาพวกเราเฮฮา กับตกมันส์บันเทิง
สวัสดีคร
สวัสดีคุณผู้ชมั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีพี่เต้น
สวัสดีคร
สวัสดีทุกคนั
สวัสดีพี่บอยค่
บ
เลย
ะ
เช้าวันพุธ
2 วันฉันไม่อยู่เนี่ย
ไปไหนมา
นี่เอ้า
ฉันดูอยู่ที่น่านนะ
ไม่ได้ดูข่าวไง
ไปน่านเหรอ
ไม่ใช่ก็ที่ไปเดินเหยียบรถอยู่บนเขาใหญ่อะ
ทำไม ไม่ใช
นางไปปีนร่ถอยู่
ฉันอยู่โขลงเดียวกับแก
นางไปขโมยของกินตอนกลางคืนตอนตี 3
ฉันอยู่โขลงเดียวกับแกละเต็นท์ถ้าฉันจะไปเหยียบอะไรแกก็ต้องไปเหยียบกับฉันด้วย
ไม่ใช่นางแต่เป็นเพื่อนนาง
อ๋อเหรอ
ฉันไปสัมผัสหนาวที่น่านนั่งดู
เป็นเพื่อนนาง
เอาไปไง
เธอสองคนนินทาฉัน
ไม่แล้วอุณหภูมิเท่าไหร่ที่น่านเนี่ย
อุณหภูมิประมาณที่ในเมืองนะเช้ามาตื่นเช้ามาประมาณ90องศา9ถึง10 องศา
เช้าว่าตื่นเช้ามาเนี่ย 90 องศาก็ร้อนตายสิโธ่
9 ถึง 10
ใกล้จะเดือนอ๋อ
ไม่ใช่
90 องศา
แล้วเมื่อวานนี้นะ
คู่นี้มันมาเจอกันไม่ได้เลยนะ
เมื่อวานพอฉันเช็คอินหรือว่าขึ้นว่าอยู่น่านปุ๊บเนี่ย
ฮะ
บรรดานะฮะขาเมาส์ทั้งหลายก็มาไลน์บอกถามฉันว่าที่น่านหิมะตกหรือเปล่าฉันบอกโอ๊ยมันไม่สมองก็ต้องคิดตั้งแต่มันยังมัน
เมื่อวานไง เมื่อวานเจ๊รู้ป่ะมันมีคลิปอะ
ไม่ต้องถามอ่ะ
เห็นแล้วไม่
โอ้ยหิมะตก
แต่ว่ามันไม่ใช่น่านไม่ใช่เหรอมันเป็น
ก็ไม่ใช่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาแล้วแล้วก็มีคนวิเคราะห์เขาบอกว่าน่าจะเป็นภาพที่ญี่ปุ่น
ไม่เขาพูดผิดหรือเปล่าเขาบอกน่านไงหิมะตก
เออ
ไม่ได้บอกน่าน
อ๋อคือเวลาเขียน
น่าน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 ไงหิมะตก
อันนี้คิดได้นะคิดได้
ใช่ใช่ใช่
อย่าไปคิดอย่างนั้น
ฉันก็ยังงงว่าหน้าหิมะตกและดอยอินทนนท์แม่คะนิ้งทำไมมันขึ้นมันต่างกันไหมอุณหภูมิ1
ถูก
องศากับอุณหภูมิ10 องศาเนี่ย
ถ้าน่านหิมะตกเนี่ยที่ดอยอินทนนท์เนี่ยคงเป็นภูเขาไฟฟูจิแล้วแหละ
ไม่เหลือ คงหนาวไปหมดซากุระคงโรยร่วง
ไปน่านมีความสุขมากเจ๊แหม่มอากาศดีนะคะผู้คนเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไปไหนมาไหนก็ทักทายเราน่ารักดูรายการเราที่น่านก็ดูกันหลาย
ฮะ
นี่
คน
แล้วก็ตบท้าย
เธอไป4 วันเลยเหรอ
ไป 3วัน
3
โอ
อาทิตย์จันทร์อัง้คาร
ตบท้ายด้วยถามว่ากระเป๋ามีไหมมีไหม
ไม่ได้ถามกระเป๋าจ้าคราวนี้เขาถามไม่ถาม
หมดแล้วหมดยัง
ยังไม่หมด
กระเป๋าทำไมไม่เอาเจ๊แหม่มมาด้วย
อ๋อ
ฉันก็เลยบอกว่าปล่อยเจ๊แหม่มอยู่กับหลัว
แหมบางทีฉันก็อยากไปเที่ยวบ้างไม่ชวนฉันเลยแหมฉันมาเห็นอีกทีอ้าวนางไปน่านทำไมไม่เห็นนางพูดเลย
นะ นี่
มีความ
อย่างงี้
ไงเห็นไหมล่ะ
สุขอากาศดีนะฮะ
ครับ
ไม่จะบอกสิอันนี้จะเป็นทริปพิเศษที่เธอไปก่อนไง
มีความสุขมาก อ๋อจะบอกคุณผู้ชมว่าที่ไปนี่ไปทำงานนะฮะไป survey คุณผู้ชมไป survey ไปดูว่าเดี๋ยวต้นเดือนมีนาคมวันที่ 8วันที่9วันที่10เนี่ยเรากับธกสเนี่ยนะฮะจะจัดกิจกรรมที่จังหวัดน่าน
อ่า อ๋อ
แล้วก็ แนมไปแพร่ด้วยเขาใช้ชื่อทริปเก๋ๆ
ว่า
เสน่ห์น่านสำราญแพร่
โอ้โห โอ
ก็รอไ
้
และตอนไปแพร่เมืองผีป่ะ
ป พายไป
เหรอโอ้ฉันไม่ได้ไปตั้งแต่เด็กๆก็
เหรอ
ฉัน
ยังสวย
แป้นะ
เคยไป
อยู่ใช่ไหม
ก็อย่างนั้น
เหรอ
ก็อย่างนั้นน่ะ
แต่ฉันตื่นเต้นนะเวลาที่ไปแพร่ทีนึงน่ะ
เธอเห็นผีเธอมันไม่ชินอีกเหรอเธอ
ถ้าอยู่เมืองผีตลอด
จะไปดูถึงแพร่เลยเหรอ
นี่ไงเนี่ยผีเห็นผีเนี่ย
ฮะ ผีเห็นผีขนาดนี้เธอจะไปดูที่อื่นอีก
เดี๋ยว แจกกระเป๋าก่อน4ตอง1ตอง3 SMS เข้ามาอากาศที่ไหนเป็นยังไงบ้างนะครับที่น่านเป็นยังไงบ้างหรือว่าทั่วไทยเป็นยังไงบ้างนะครับส่งมาตรงกับลำดับที่14กับ30รับไปเลยกระเป๋าตกมันส์บันเทิงสนับสนุนโดยโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าตกมันส์บันเทิงเจ้าของเดียวกับ
ใช่
NineEntertain และ EX
และอีกหลายรายการในเครืออสมทนะต้องบอกอย่างนี้ไปที่น่านนี่ฮะเรานะฮะเจอบรรดาผู้คนเนี่ยอันหนึงที่เขาทักทายเรานะฮะรักทักทายบอยตรงกัน
โอ้ย นี่
3-4 คนนะมาพูดเหมือนกันเคยรู้ไหม ชอบมากตอนเช้าเป็นรายการที่ทำให้มีความสุขไม่ต้องเห็นเลือดนองไม่ต้องเห็นคนฆ่ากัน
อืม
ดูแล้วก็ตื่นไปทำงานแบบอารมณ์ดี
ครับ
คือ
ชอบเสียงหัวเราะเจ๊แหม่มนะฮะแกหัวเราะเก่งๆเนาะอะไรแกก็หัวเราะหมดเลยก็บอกอ๋ออีกนิดนึงเป็นบ้าแล้วกัน
เขาเรียกเป็นคนอารมณ์ดี เมาก็บอกว่าไม่มีให้เลือดให้เห็นนะฮะรายการเราแต่คิดว่าอีกไม่นานนี่คงมีอ่ะ
ถูกต้อง
นองเลือดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นะแต่ข่าวแรกวันนี้อาจจะอารมณ์ไม่ดีกันสักนิดนึงก็เริ่มเป็นด้วยคดีความกันเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นข่าวของนางร้ายดิวอริสรา
เป็นนักแสดงหน้าใหม่สม่ำเสมอ
มาใหม่
คือเมื่อกี้นี้ดูข่าวเนี่ย
คือสวยขึ้นสวยขึ้นไง
อ๋อสวยขึ้น
คือน้องไม่ได้แต่งหน้ามากมายนะแต่ว่าก็ดูน่ารักดูธรรมชาติดีนะ
ถูก ครับเมื่อวานนี้เข้าแจ้งความกับตำรวจที่สน.โคกครามครับกรณีที่โดนเพื่อนสาวคนสนิทเนี่ยคือจ้างเพื่อนให้มาดูแล
อืม อืม
เดี๋ยวก่อนคำว่าเพื่อนสาวคนสนิทเนี่ยเดี๋ยวคนก็คิดถึงเป็นคู่ทอมดี้นะฮะต้องบอกตรงๆว่าเป็นเพื่อนสนิท
คิวงาน ไม่
อืม
ที่เรียนกันตั้งแต่เด็กรู้จักกันมานะฮะ
แล้วก็ให้มาดูแลคิวงานให้ประมาณนี้
ใช่เห็นว่าตกงานดิวบอกว่าเห็นว่า
ใช่
ถูก
ตกงานเลยจ้างจ่า
มาดูแลแค่2 เดือนแค่นั้นนะ
ยไป 15,000 ให้มาดูแลเป็นผู้จัดการส่วนตัวปรากฏว่าระหว่างทำงานเนี่ยน้องดิวเขาก็จะหยิบแหวนเพชรของตระกูลตัวเองเนี่ยมาใส่
ครับ
อืม
และปรากฏว่าผู้จัดการก็คือเพื่อนนางเนี่ยมาทักว่าชุดเนี่ยมันไม่เหมาะกับแหวนนะจ๊ะเธออย่าใส่เลยดิวก็เลยเชื่อผู้จัดการถอดแหวนให้เพื่อนบอกเอาไปเก็บซะในที่ที่เพื่อนรู้ว่าอยู่ตรงไหนปรากฏจากนั้นมาเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยจะใส่อีกทีนึงไปแงะเกะออกมาไป
ไม่เหมาะ อืม อืม
แหวนหาย
แหวนหายจ้า
ไม่แต่ประเด็นก็คือก่อนหน้านี้พอแหวนหายปุ๊บก็โทรไปคุยกับคุณคนนี้นะฮะชื่อว่านางสาววรินทร์รัตน์ฟ้าวิทยพัฒน์นะฮะหรือว่าคุณแพรอายุ27 ปีเนี่ย
ซึ่งตอนนี้เป็นตอน
คือมีการคุยกันแล้วแล้วก็บอกว่าเขาก็ยอมรับแล้วว่าเขาเป็นคนเอาไปแต่ปรากฏว่าพอมาแจ้งตำรวจปุ๊บกลับคำ
ใช่เป็น อ้าว อ๋
นี่ไงประเด็นมันอยู่ตรงนี้
แต่น้องดิวบอกว่ามีหลักฐานฉันว่าเขาว่าหลักฐานของนางน่าจะมีการบันทึกเสียงการสนทนาเอาไว้แหละนะฮะก็เป็นคดีความอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
อ ครับ
คนใกล้ตัวเนี่ยร้ายที่สุดนะเหมือนกันนะ
ใช่คือก็หายตัวไปเลยนะคนนี้นะก็หายตัวไปจนถึงวันที่11มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็หายไปเลยนะครับก็ตอนแรกก็ปฏิเสธไปเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวกันไปฟังดิวพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องแหวนหายเนี่ยไม่รู้เหลือไฟแช็กไว้หรือเปล่า
ครับ
อ่ะไปฟังจากปากดิวค่ะ
ถามว่าเราต้องการเงินไหมไม่แต่เราอยากได้ของของเราคืนแล้วแบบเขาก็เป็นเพื่อนเราอะไรเงี้ยจนท้ายที่สุดคือเขาก็ยอมรับว่าเขาเอาไปขายตลาดมืดขายไป10,000 กว่าบาทเพราะมันเป็นของร้อนเป็นตลาดมืดที่แบบหาบเล่ตามยากมีทุกวันเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้ที่เขาบอกแล้วเขาบอกว่าขอลองว่าแบบอย่าเอาเรื่องถึงแบบขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักเลยเพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนกันดิวคงไม่อยากมีเพื่อนเป็นคนคุกคือร้องไห้ต่างๆนะเพื่อขอร้องไม่ให้เราเอาเรื่องเขาแต่ท้ายที่สุดพอมาตอนนี้ คือกลายเป็นว่า ไม่ยอมรับแล้ว คือเหมือนคงไปปรึกษาผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลับมาบอกว่าไม่ได้เอาไปแล้วหนูก็เลยถามเขาอ้าวแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพูดมาเป็นเรื่องเป็นราวทั้งหมดที่เขาบอกกับดิวมันคืออะไรเขาบอกว่าตอนนั้นเขาตกใจเขาก็เลยบอกไปแบบนั้นนะแต่อยากให้มาไกล่เกลี่ยกันต่อหน้าตำรวจดีกว่าเพราะมันเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว แม่เขาก็บอกว่าตอนตัวเขาเองเขาบอกว่าจะมา ไปมาพอบ่ายโมงคุณแม่โทรมาบอกว่าไม่มาแล้ว
เพื่อนสาวคนนี้
ก็เป็นเรื่องใน
ถูก
สน.นะฮะตำรวจก็คงต้องจัดการต่อแต่อย่างที่บอกไปนะฮะถ้าเป็นแหวนของวงตระกูลเนี่ยนางก็คงจะเสียดายในแง่ของคุณค่า
ใช่
ถูก
ทีนี้เนี่ย 600,000เนี่ยไปขายตลาดมืดไปขายรับซื้อเนี่ยเขาบอกอย่างนี้เขาเรียกรับซื้อของโจรไหม10,000
ที่สำคัญคือ
ใช่
เดียว
ใช่แล้วประเด็นก็คือว่าไม่รู้ว่าแหวนตอนนี้ไปตกอยู่ที่ใครนะฮะ
นี่ไง
ถ้าใครที่เป็นเจ้าของแหวนนี้นะฮะซื้อไปในราคา10,000 บาทหรืออาจจะไม่ถึงเนี่ยเอามาคืนนะคะคุณซื้อของโจรอยู่ค่ะ
ใช่
ไม่ได้นะคะมีคดีนะคะ
สมมติเจ๊ใครขโมยรถสุขแสวงโชติไปขายรถประจำตระกูลเงี้ยเจ๊เคืองไหม
โอ้ มันจะขโมยรถใหญ่ที่บ้านฉันไปเลยเหรอ
กลางคืนแบบงัดปล่อยน้ำมันเครื่องแล้วก็ลากไปเงี้ย
<laughs> ไม่ได้ขโมยทีวีขโมยพัดลมอะไรแอร์ก็ว่าไปอย่างขโมยรถมันคงไม่ทำหรอก
ไม่ได้นะ อ๋อเหรอ นี่ไปข่าวหนึ่งดีกว่าข่าวนี้ก็ลือหึงฮือหลึงกันมานานเนี่ยนะว่าเลิกกันเพราะอย่างนั้น
คือน่าสงสารเหมือนกัน
จากกันก็เพราะอย่างนี้
น่าสงสารตรงที่ว่าประเด็นก็คือว่ามีคนเมาส์มอยซอยเก้าเนี่ยนะฮะเมาส์กันไปโดยที่ไม่เป็นประเด็นเนี่ยว่าเกรซเนี่ยนะฮะ
ผมว่ามันไปเมาส์กันซอยอื่นบ้างได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เห็นเมาส์กันอยู่ซอย9 เนี่ยหนวกหู
โอ้แต่ซอยเก้าแล้วเขาเมาแซบนะ
ซอยนี้แซบ ซอยนี้
เหรอ
เขาก็เมาส์กันบอกว่าเกรซกาญจน์เกล้าเนี่ยนะฮะถูกเมาส์ว่าสะบ้านรักกับไฮโซนะฮะไฮโซหนุ่มสุดหล่อของเราเนี่ยฮะคุณก้องเนี่ยเพราะว่าไปพัวพันรักกับอีกคนนึงก็คือเป็นพระเอกร่วมช่องรุ่นน้อง
แซบ
อันนี้คือข่าวเมาส์
ซึ่งเอามัน อันนี้เมาส์ที่ออกอากาศได้นะฮะแต่จริงๆเขาเมาลึกลือกว่านั้นนะฮะแต่ว่าก็ช่างเถอะอย่าไปเลยแต่ว่าแน่นอนว่าคุณเกรซเขาเสียหายเพราะ
โอ้ย
ใช่
ว่าเหมือนประมาณว่าเจ้าชู้คบซ้อนซ่อนรักแล้วก็มีการนู่นนี่นั่นมาอู้เยอะแยะไปหมดนะฮะ
ซึ่งตัวเขาเองเขาก็บอกนะฮะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยละครเขาก็ไม่มีในขณะเดียวกันงานช่องก็ไม่ค่อยได้ไปออก
แล้วจะ
ใช่
และ
ไปกิ๊กก็อะไรที่ไหน
ละครกันมันก็จะมีฉันน่ะต้องเมาส์นอกเรื่องนิดนึงฉันเคยเจอเกรซกาญจน์เกล้าเนี่ยนะฮะที่พม่าไปย่างกุ้งด้วยกันนะฮะเดินเข้าไปเนี่ยหลังเวทีนะฮะเขาไปงานโชว์ตัวโอ้โห
ใช่
นางใสแบงบริงมากคือนางผิวขาวแบบผ่องอะเดินออกไปนี่มองต้องมองนางที่แรกเพราะผิวนางขาวอะ
เขาเรียกขาวเขาเรียกขาวแบบขาวจริงๆไม่ใช่ขาวโบ๊ะ
ขาวขาวขาวโบ๊ะโบ๊ะ
ขาวโบ๊ะนั่นมันคือพอกแต่อันนี้คือขาวแบบขาวที่มันเปล่งประกายอยู่ข้างในอ่ะเหมือนแกรนไงผิวเดียวกัน
อ๋อ
ก็พี่น้องนะ
เลย เออ
คือทีนี้นางก็เสียหายเก๊ก็บอกว่า
เสียหายเรื่องขาวเนี่ยนะ
เสียหายเรื่อง
ก็
นั่นแหละซ่อนรักนี่แหละแล้วมันก็เหมือนข่าวมันออกมามันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเธอเนี่ยเจ้าชู้
อ๋อ
เออ
ผู้ชายจับได้คือหมายว่ากล้องจับได้เลยเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มีข่าวว่าฝ่ายชายเนี่ย ไป
ไปเมาแล้วรั่ว
ไปเที่ยวผับ แล้วก็หลุดออก
เมา
พูดอย่างงู้น
มา
รั่วโหลด
อย่างนี้
ซึ่งเก๊เขาก็บอกว่ามันก็เสียหายเขาเลยโทรไปเคลียร์เลยว่าพี่ก้องคะสรุปแล้วเอาหนูไปเมาอย่างอะไรยังไงก้องเขาก็บอกแล้วว่าไม่เคยไปผับที่ว่าแล้วก็ไม่เคยเมาปิ้นอย่างนั้นแล้วก็ไม่เคยพูดอย่างที่ออกมาเป็นข่าวแน่นอนฮะ
เออ อืม
ครับ
นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกฮะเกรซก็ไม่ค่อยพอใจแล้วก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็ถ้าอยากรู้ว่าพี่ก้องเนี่ยไปเมาในผับแล้วพูดอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคือเขาเคลียร์แล้วแต่ว่าก็ให้ไปถามจากปากพี่ก้องดีกว่า
ถูก
อ่าใช่
เพราะเขาเองก็พูดลำบากนะฮะ
ส่วนข่าวว่าที่เป็นเพราะว่าเกรซเนี่ยชอบใช้ของแพงของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยจนเป็นสาเหตุหนึ่งเนี่ยนะ
อืม อืม อืม
เกรซบอกว่าไม่ขอพูดเรื่องอะไรเรื่องนี้คือขอพูดเรื่องที่มันเกี่ยวกับข่าวที่มันออกมาเท่านั้น
อ่า
อืมอืม
ไม่ไปแตะเรื่องอื่นเดี๋ยวไปฟังเสียงเกรซพูดถึงสาเหตุที่เลิกกับก้องครับเชิญครับ
สาเหตุจริงๆเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะคะ ในส่วนที่เกรซสามารถที่จะตอบได้เนี่ยก็คือในส่วนของเวลาของตัวเกรซเองที่ตัวเองค่อนข้างที่จะทำงาน เรื่องก็ไม่ได้มีคำตอบในอย่างที่เราจะต้องการ แล้วก็บางเรื่องเราก็ไม่สามารถที่จะไป satisfy หรือทำให้คนอื่นเขาเข้าใจในมุมมองของเราหรือของคนที่เราคบได้อย่างเงี้ยค่ะเกรซว่าเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะสำหรับในส่วนของครอบครัวพี่ก้อง ก็ยังน่ารักกับเกรซเหมือนเดิมค่ะ ก็เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ก็คือเลิกกันแต่ก็ยังคุยกันได้
ใช่ก็อย่างที่ว่าไปแหละนะบางครั้งเมาบางครั้งเนี่ยเมาส์กันนะเมาส์มอยไปเรื่อยๆเติมใส่เติมสีเติมตอกไข่ใบที่1ใบที่2ใบที่3ไม่พอนะครับปรุงแต่งเข้าไปอีกโอ้โหนางเสียหายนะ
ไม่แต่ถ้าสมมติว่าสมมติว่ามีข่าวออกมาว่า
ครับ อืม
น้องไปกิ๊กกักอยู่กับคนนอกวงการยังพอเข้าใจได้เนาะแต่นี่น้องเองก็บอกว่าละครก็ไม่มีงานอีเวนต์ก็ไม่ค่อยได้ทำแต่ธุรกิจของตัวเองมันโอกาสไปเจอคนสารสัมพันธ์มันก็ไม่มี
อืม ครับ
เขาจะไปโปรโมทให้น้องหรือเปล่าโปรโมทให้น้อง
ก็เป็นไปได้นะ
ใช่
คนนั้นน่ะน้องผู้ชายช่อง7คนนั้นน่ะที่เป็นข่าวอ่ะ
มันก็มีวิ
ผลักมาถึงผลักจับคู่กันดังเงี้ยเหรอ
เคลียร์เป็นข่าว
มันก็มีวิธีนี่เอาไปที่รุ่นพี่บ้างดีกว่าคนนี้นะเป็นซุปตาตัวแม่ของเรานะครับอ้ำพัชราภาเมื่อวานนี้เปิดตัวหนัง
เหรอ
Single Lady นานๆอ้ำจะมีหนังมาให้ดูสักเรื่องหนึ่ง
ก็นานๆจริงๆแหละ
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะประเด็นก็คือว่าอ้ำเล่นหนังเรื่องนี้กับผู้ชายที่เคยเป็นแฟนมาแล้วถึง2คนด้วยกัน
แล้วแคร์อะไรล่ะก็อันนั้นมันเป็นอดีตอดีตก็คืออดีตนะฮะปัจจุบันฉันไม่แคร์ค่ะ
คือมันไม่แคร์กับแฟนเก่าอะสิไม่ว่าจะเป็นนาวินต้านี่เพิ่งรู้นะว่าเขาเคยเป็นแฟนนาวินต้ามาก่อนเนี่ย
คือเรา
ใช่แป๊บหนึ่ง
เหรอ
ลืมกันไปแล้วเลยอ่ะ
กำลังคลุมเครือไม่ได้เปิดตัว
เดี๋ยวก่อนยุคที่นาวินต้าเข้าวงการมาแล้วตอน
ไม่ยุคนานแล้วยุคที่แบบทั้งคู่เรียนมหาลัยด้วยกันนะฮะก็คือยุคใกล้เคียงกันน่ะ
เหรอ แต่ไม่ค่อยมีข่าวดังเนอะตอนนั้นอ่ะ
แป๊บเดียวเขากำลังเหมือนแบบ
คั่วกัน
คั่วกันอยู่แล้วก็ เลิกกันไปยังไม่ทันเปิดตัว
อ๋อแต่คนที่คบนานที่สุดอดีตนะฮะก็คือคุณต้าบาร์บี้นั่นเองซึ่งคบกันนานถึง 10 ปี
อันนี้พอจะ อันนี้พอยังอยู่ในความทรงจำอยู่
ประเด็นก็คือว่าเล่นหนังเรื่องนี้มีแฟนเก่าเนี่ยนะฮะ 2 คน
โกติเป็นแฟนด้วยเหรอโกติอ่ะ
ไม่ใช่
ปกติไม่เกี่ยว
อ๋อไม่ใช่นะอ๋อ
นะไอ้แฟนเก่าเนี่ยไม่ห่วงเท่าไหร่ห่วงแต่คุณแอมแฟนใหม่เนี่ยเขาจะเข้าใจหรือเปล่านะสิเขาจะนอยไหม
แหม
เข้าใจ
คนเราถ้ารักกันเนี่ยอดีตทุกคนมีอดีตทุกคนมีอดีตหมด มีไหม
มี
อ่ะใช่ปะเราคบกับคนปัจจุบันเขาก็ต้องเข้าใจเรื่องราว
นี่
ไม่
แต่ฉัน
อดีต
แต่ว่ามันก็อดคิดไม่ได้นะ
ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับอดีตหรอกมันอยู่กับความรักที่อยู่ในใจปัจจุบันนั่นแหละ
แหม โอ้
อดีตมันไม่มีผลอะไรหรอกถ้าหัวใจมันแข็งแรงนะ
คมคาย
แหม
แหมบางคนนะเธอเคยเป็นไหมล่ะไปเจอแฟนเก่าแล้วมาสถานน่ะ มันก็มีใจอยู่นะ
มันพูดถึงตัวเอง
นี่
นี่บอกใครหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมจะเล่าดิ
เคลียร์มาสิบอกใครเนี่ย
เวลา
ฉันไม่เคยมี
นางขับรถไปเวลาไปที่ต่างจังหวัดด้วยกันนะผ่านแถวโคราชลำตะคองเนี่ยซ้ายมือเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเคย
เพอดังเพอ
พอยศ
เห็นไหมล่ะเนี่ยพอผ่านไปแถวตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเด็กนาฏศิลป์เนี่ย
ไม่มีอะไร มันจบไปแล้วแฟนเก่ามันจบไปแล้วแต่
โอ้โ
เมาฉันเนาะ
พร่ำเพ้อพรรณนา
ห
ไม่ใช่ฉันก็จะบอกว่าปัจจุบันมันจะมีผลอะไรนะฮะถ้าหัวใจปัจจุบันมันแข็งแรงถูกไหม
ครับ
และทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือเมื่อวานนี้เขาก็ออกงานนะฮะซึ่งอ้ำก็ confirm แหละว่าชีวิตการทำงานตอนนี้ก็ happy มีความสุขโดยเฉพาะเรื่องหนังเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไม่มีปัญหาอะไรกับฝ่ายชายแม้ว่าจะเจอกิ๊กเก่าสองคนที่เป็นแฟนอดีตแฟน
แต่ก็แอบแซวคุณต้านะฮะว่าขนาดไม่ได้เจอกันนานมาก
ทั้งสองต้าเลยต้าเลยอ่ะ
คือเหมือนคุณต้าแรกเนี่ยไม่เท่าไหร่แป๊บเดียว
อำกันบนเวที
แต่คุณต้าบาร์บี้เนี่ยก็คือว่ายังไงก็อย่างนั้นนิสัยเซอร์ยังไงก็เหมือนเดิมงงยังไงก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ฟังไปฟังนางพูดถึงสองต้ากันหน่อยไหมคืออันนี้เป็นมุมฮาๆเหมือนกันนะ
น่ารักน่ารักดีนะฮะ
เชิญครับเชิญฮะ
โอ้ยก็รู้จักกันมานานมากแล้วค่ะก็มีความสนิทสนมกัน พอสมควรเพราะฉะนั้นการร่วมงานก็ ไม่มีปัญหาอะไรค่ะก็เหมือนกลับมาเจอเพื่อนเก่าอะไรเงี้ย
อ้ำเองแบบมีแซวๆกันบ้างไหมพี่แบบมาทำงานอะไร
ไม่ได้แซวค่ะก็ทำงานกันปกติอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นเพื่อนเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ยากไหมครับพี่พอแบบต้องร่วมเข้าซีนกับแบบแฟนเก่าอะไรเงี้ย
แล้วก็ไม่ยากค่ะไม่ยากเหมือนมาเจอเพื่อนนะคะมากองถ่ายก็เหมือนมาเจอเพื่อนอะไรเงี้ย ไม่ได้บอกเพราะว่าตั้งแต่ตอนต้นน่ะเรายังไม่ทราบว่ามีใครบ้างเพราะว่าที่รอมาปีหนึ่งอ่ะค่อยๆมาทีละคนค่ะก็จะหาคนที่แบบเหมาะสมกับ character ตัวละครมาทีละคนทีละคนเงี้ย
ก็เหมากัน
โอ้ยก็ รู้จักกันมานานมากแล้วค่ะก็มีความสนิทสนมกัน
อ้าวพอ
พอสมควรเพราะฉะนั้นการร่วมงานก็ ไม่มีปัญหาอะไรค่ะก็เหมือนกลับมาเจอเพื่อนเก่าอะไรเงี้ย
อ้ำเองแบบมีแซวๆกันบ้างไหมพี่แบบมาทำงานอะไร
ไม่ได้แซวค่ะก็ทำงานกันปกติอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นเพื่อนเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ
แหม
ต้องบอกว่าหน้า อ้ำเนี่ยเหมาะสมกับหน้าหนังแบบนี้หน้าหนังเป็นประเภทสาว 30สดใสมีความรักคือเรื่องประมาณอารมณ์ประมาณแบบว่าแบบเนี้ย
เหมือนเรื่องที่แล้วอะที่เล่นกับเคนภูมิภูมิอะอันนั้นก็น่ารักนะ
อ่า
คืออย่างที่บอกไงว่า
เออ
โลโก้หน้าอ้ำพัชราภาเนี่ยมาแบบแนวแบบเนี้ย
อืม
ใช่
แล้วคนพอนึกถึงหนังที่เหมือนแบบอารมณ์สาว
ผู้หญิงโสด
โสด
ใช่
เออ
หรือสาวสวยที่
คือพอไปอยู่
สวยแต่ว่าทำไมไม่มีคนจริงใจกับฉันสักคนนึงหรือ
เรื่องความรัก
ก็คือเหมาะกับแต่เราอยากเห็นอ้ำในแง่ของการเล่นหนังแบบดรา
อะไรเงี้ย
ทำอะไร
ม่าเหมือนกันนะ
เออ
อ๋อ
คือเราไม่เคยเห็นอ้ำเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเราว่าฝีมือการแสดงผ่านมาเป็น10 ปีเนี่ยก็ต้องมีอะไรบ้างล่ะ
ได้
บทหนักๆกันเหรอ
อยากให้เล่นดราม่าบ้างแต่ว่าไม่เคยเห็นเลยนะ
น่าจะได้ อืม
น้อยมากนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นละครแป๊บเดียวดราม่าช่วงสั้นๆอ่ะ
ได้
คือดราม่าคำว่าดราม่าคือไม่ใช่แค่บทร้องไห้นะเอาบทหนักๆ
หนักๆอ่ะ ชีวิตหนัก
หนัง
ชีวิต
ๆอืมอืมอืม
ชีวิต
เราก็ไม่เคยเห็น
ประมาณนี้
character แบบนี้ก็ไม่แน่นะพออายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยจะมาเล่นใสๆตลอดก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปนะก็ฝากไว้นะฮะ
อืม
ใช่อ่ะ
ก็อยากเห็น
มาที่ข่าวหนึ่งเมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับนอกจากข่าวที่ไม่จริงอย่างหิมะตกที่น่านซึ่งไม่เป็นความจริง
อ่ะ
ดังมาแล้วเนี่ยนะสายๆสักแป๊บเดียวเนี่ยข่าวเรื่องอินสตาแกรมของน้องวันใหม่หรือว่าน้องโมยเนี่ยจะถูกปิดตัวลงเนี่ยอุ้ย
ไม่ได้จ่ายแล้วใช่ไหมคงโดนแล้วล่ะ
ไม่ IG ของพี่บอยเองก็ลงเขาบอกว่าใครก็ตามที่ตาม
ตอนนี้ยังอยู่
Follow ของน้องวันใหม่อยู่เนี่ยให้ย้ายไปอยู่ที่อีกคนนึง
เขาเตือนแล้ว
เขาเตือน
ให้รีบ save
เขาอาจจะเตือนแล้ว
รูปกันไว้
แสดงว่าเขาดูอยู่ตลอดไง
ใช่
ไม่คืออย่างนี้นะฮะทาง Instagram เนี่ยเขาก็คงจะแจ้งแหละว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะทาง IG ของส่วนตัวของน้องวันใหม่ซึ่งดำเนินการโดยพี่ๆและคุณแม่เนี่ยคงจะต้องถูกปิดลง
อืม
เดี๋ยวนะอันนี้คืออันนี้เมื่อกี้
เนื่องจาก เงื่อนไข
IG account เมื่อกี้คือของคุณแม่
ของแม่
ของคุณแม่ชี้แจงเ
ชี้แจง
ใช่
พราะคิดว่าคุณแม่หรือคนที่เป็นแอดมินของ IG เนี่ย
วันใหม่
อืม
คงจะรับการแจ้งเตือนจากทาง Instagram เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าเตรียมปิดเนื่องจากกฎของ Instagram เนี่ยคงจะมีชัดเจนอยู่แล้วว่าก็คือว่า จะต้องให้คนที่อายุเกิน 13 ปีเนี่ย
เล่น Instagram เอง
เล่น Instagram เอง
คือเวลาลงทะเบียนเนี่ยเขาจะมีคำถามถามอยู่แล้วว่าคุณอายุเท่าไหร่ใส่วันเดือนปีเกิดแต่คนส่วนใหญ่อะนะเวลาเล่นอะสมมติว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ยเด็กก็ใส่มั่วๆไปถูกป่ะในท้ายที่สุดก็คือเขามีแอดมินของ
คือ ด้านเจ้าของ ใช่
IG เนี่ยตาม follow ดูอยู่ว่า
ครับ
อันนี้เป็นของใครโดยเฉพาะเรื่องเด็กมันมีผลเรื่องการลักพามันมีผลหมดไง
ใช่ไงก็มีผลเรื่องเด็กนั่นแหละทีนี้เนี่ยเขาก็คงจะแจ้งว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมซึ่งล้านหนึ่งนะเธอนะฮะคนที่เข้ามาเป็นแฟนเพจของ
เออ
IG ของทางน้องวันใหม่เนี่ยมันก็เยอะมากเพราะฉะนั้นก็ต้องย้ายไปแหละไปคุยกับ
คุณแม่แทน
นะคุณแม่หรือว่าบอยปกรณ์แทนซึ่งก็เป็นประเด็นนั่นแหละว่าเอ๊ะแล้วยังไงล่ะคะคนที่ตามอยู่นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยความชัดเจนก็คงยังไม่มีหรอกว่ามันผิดระเบียบทาง
อืมอืม อืม
IG ยังไงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคนก็รู้ว่าบางทีเนี่ยบางครั้งเอาเด็กมาขึ้นเยอะๆเนี่ย IG เขา concern คือฝรั่งเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะระมัดระวังแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นกังวล
อืม
ว่าจะดำเนินการอย่างไรไม่ให้ผิดเรื่องของการละเมิดสิทธิเด็ก
ใช่พอถึงขนาดปุ๊บพอมีข่าวปั๊บนะฮะคนก็ไป save รูปนะฮะใน IG อันเดิมของน้องวันใหม่เนี่ยนะฮะแล้วก็มีการแฮชแท็กนะฮะเขาบอกว่าแป๊บเดียวเนี่ยช่วงสั้นๆเนี่ยมากถึง 920 รูปเลยนะฮะซึ่งถือว่าเยอะมากนะ
ใช่
ใช่ใช่นี่นะในรายละเอียดนะก็คุณแม่นะคุณแม่งามทิพย์นี่ก็บอกว่าเหตุเนี่ยมันเกิดเมื่อวันที่6มกราคมเมื่อ
อืม
ครับ
ปิดนะบอกว่าช่วงที่น้องเที่ยวอยู่ที่เกาหลี
อืม
IG ลิตเตอร์วันใหม่เนี่ยนะ
อืม
เอลวันใหม่เนี่ยนะเล่นไม่ได้เนื่องจากถูกล็อก
อืม
วันที่7กลับถึงกรุงเทพ น้องพัดเนี่ยก็คือลูกชายของคุณแม่งามทิพย์เนี่ยก็ทำการชี้แจงเหตุผลไปยังศูนย์อินสตาแกรมและอินสตาแกรมก็ได้ตอบกลับมาตามรายละเอียดเอาไปตามการอ่านกันดูก็แล้วกันนะก็เป็นเงื่อนไขของเขา
ก็แต่ที่บอกว่ามันก็เป็นเงื่อนไขแหละว่าเอ๊ะเด็กคนนึงเนี่ยจะเล่นได้ไหมคืออายุอย่างที่เจ๊แหม่มบอกอะ
ไม่ได้เลยเขาห้ามเลยนะเรื่องการลักพาตัวเด็กนะ
ถูกต้อง เรื่องนี้เนี่ยเคยมีการคนตั้งประเด็นขึ้นมานะ
โอ้
เรื่องคนดังหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางท่านหรือว่าบางผู้ปกครองที่ไม่ใช่คนดังก็ตามเนี่ย
อืมอืม
ชอบอัพรูปลูกแล้วก็ลูกทำอะไรประหลาดเนี่ยยังเคยคิดกันเลย
อย่างนี้เปิ้ลนาคอนนะฮะ
กบสุวนันท์
แม่เป้ยเนี่ยน้องโปรดเนี่ยต้องโดนกันหมด
เออ
ไม่
หรือเปล่า
อันที่ดีๆก็ไม่เป็นไรแต่บางคนแกล้งลูกแล้วคืออาจจะมีผลกระทบต่อเด็กในอนาคตหรือเปล่าจิตใจเด็กอะไรอย่างเงี้ยมีการพูดคุยกัน
อืม ไม่แต่ว่าประเด็นของสังคมก็คือเขาห่วงเรื่องของการลักพาตัวเด็กเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้มิจฉาชีพมันก็มักจะแฝงอยู่ในพวก
ถูก
IG พวกนี้แล้วก็ตามดูอยู่ไงแต่ในขณะ
ใช่
ไม่ฝรั่ง
ที่คนเป็นพ่อเป็นแม่อาจจะไม่ได้มองมุมนี้
ไม่วิธีคิดแบบเราคนไทยกับวิธีคิดแบบฝรั่งเนี่ยไม่เหมือนกันมันกฎก็คือกฎเ
เออ
ใช่
ขาอาจจะมองว่าทำตามกฎดีที่สุด
ใช่ ถูก
คนก็ไปด่าเหมือนกันนะเยอะนะประมาณว่าแหมเรื่องเด็กแค่นี้เองทำไมจะต้องไปปิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มุม
อืม
มาก็เด็กเล่นอินสตาแกรมไม่ได้ไหมล่ะเด็กเล่นไม่ได้เด็กพิมพ์ได้ไม่ได้ขนาดนี้ไง
นี้มันก็ แต่เราเวลาดูเราก็มีความสุขนะน่ารักนะเอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน
มองคนละมุมแหละเขาก็ทำเพื่อปกป้องอะนะฮะแล้วก็เป็นกฎอะ
ถ้าอยากดูก็ไปดูในนู่นนะโมโม่มาม่าของแม่เข
ของคุณแม่
ก็ใช่ไง
า
นะ
นะถูกต้องที่สุดก็คือเป็นเรื่องที่คุณแม่เอาลงไง
ใช
และเฮียบอยนะฮะ
่
เฮียพัดเฮียนอง
เฮียพัฒน์เฮียหน่องก็มีไอจีก็ไปดูกันที่นั่น
นะแต่ว่าเรื่องนี้
ซึ่งก็ทำถูกแหละอย่างนั้นน่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะส่งผลกระทบถึงคุณพ่อคุณแม่ของดาราอีกหลายๆคนหรือเปล่าอย่างพี่ป๋อน้องภูเงี้ย
ใช่
ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ ตอนนี้มีแฮชแท็ก support วันใหม่ขึ้นอีกแล้ว
เออเออ
ฉันว่าอย่าเลยวันใหม่เขาก็ไม่ได้ถูกกระทำเขาคือฉันเข้าใจไอจีนะ
ถูก
ผู้ใหญ่ก็น่ารักเขารักลูกเขาก็อยากโชว์
น้อง
คือไอฉันเข้าใจไอจีนะเข้าใจระบบเขานะว่าทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นกฎอะแล้วเด็กอายุต่ำกว่า 13เนี่ยมันโพสเองไม่ได้อยู่แล้วไงแบบนี้ในวันใหม่เด็กมากเนี่ยคงโพสข้อความเยอะๆ
ไงเด็กน่ารักอ่ะ เออ อืมอืม
เอาอย่างนี้ละกันแบ่งมาดูไอจีเจ๊แหม่มมั่งดีเจเจ๊แหม่มเนี่ย
อย่างเงี้ยไม่ได้หรอก
เออก็เข้ามาดูเลยนะฮะ
ใช่ไม่ต้องกลัวลักพาตัว
ไม่มีรูปเด็กนะฮะมีแต่รูป
รูปผู้ชายฉันเห็นเต็มเลย
<laughs> บ้าก็มีแต่รูปฉันนี่แหละเมา
มีแต่
ไม่กลัวลักพาตัวนะ
เธอไม่ใช่ผู้ชายเหรอเธอไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
ไม่มี อดีตไง
อ๋ออดีตเป็นผู้ชาย
ยังอยู่ไหม
<laughs> ตอนนี้เป็นผู้หญิงผมสั้นเท่านั้นเอง
ทุกอย่างยังอยู่ดี
อยู่ครบดี
อ๋อแม่บอกว่าให้เก็บไว้บ้าง
เจ๊แหม่มเขาเป็นประมาณว่า
แต่ช่วงนี้อากาศหนาว
เจ๊แหม่มเขาคอนเซปต์นะฮะผมสั้นไร้นมอารมณ์เกินหญิงค่ะ
อะไร เมาจาน
นี่เอาเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งช่วงหน้ามีเรื่องจัสตินบีเบอร์มาให้ฟังต่อครับเดี๋ยวพักแป๊บนึงก่อนฮะ
ตกมันส์บันเทิง
เพื่อน้องโบ พี่ให้ได้
ก็ SMS ก็ตอนนี้ก็รายงานสภาพอากาศมากันเยอะแยะนะฮะก็ทั้งเชียงรายหนาวมากนะครับที่นั่นที่นี่หนาวมากมีฝนตกบ้างไหมใต้เป็นไงบ้าง
ใต้ทางหน้าน่าเป็นห่วงเหมือนกันแต่ว่ากรุงเทพก็เหมือนติดแอร์ทั้งเมืองอะฮะตอนนี้
จริงๆเหมือนอยู่ต่างประเทศ
ใช่
แต่
นะ
แต่จงภูมิใจนะ
ฉันว่าเดี๋ยวฉันว่าหลัง9 โมงไปเนี่ยนะฮะก็เหงื่อซกเหมือนเดิมอะฮะ
ไม่แต่เขาออกมาบอกแล้วนี่อีกไม่กี่วันก็จะกลับไปเหมือนเดิม
ก็วันศุกร์ถึงวันศุกร์นี้เท่านั้นนะฮะสำหรับอากาศเย็นๆนะฮะแต่ว่าเธอเชื่อไหมเราไปที่น่านเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
มันหนาวถึงขนาดว่าเราขับรถไปออกไปดูสถานที่ทำงานเนี่ย
อืม
ข้างทางเนี่ยนะฮะลุงป้าน้าอาเด็กๆเนี่ยต้องเรียนหนังสือเราเห็นนะเด็กๆเรียนหนังสือกลางแจ้ง
อืม อืม
ให้มีพระอาทิตย์นะฮะลุงป้าน้าอาต้องผิงไฟเราไม่เห็นบรรยากาศอย่างนี้มานานถ้าเราไม่ออกไปต่างจังหวัดนะซึ่งมันแปลว่าหนาวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายหน่วยงานที่มีกำลังทรัพย์กำลังเงินนะฮะช่วยไปค่ะผ้าห่มเครื่องกันหนาวนี่สำคัญมากนะฮะแม้ว่าช่วงนี้จะ
ใช่ อืม
เข้ามาสู่ฤดูหนาวมาหลายเดือนแล้วแต่อยากให้ช่วยกันสำหรับองค์กรที่ทำได้อะ
ใช่
ครับ
มาที่เรื่องนี้ค่ะหนาวทีเดียวเชียวนะฮะ
คนนี้ดูไม่ค่อยหนาวเพราะแต่งน้อยชิ้นเหลือเกิน
จัสตินบีเบอร์นะฮะตอนนี้นะฮะหลายคนก็รู้ว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์
หนาวสิก็จะฟ้องนี่
ให้
<laughs>
กับกางเกงในยี่ห้อ Calvin Klein นี่ปรากฏว่าที่เป็นประเด็นก็คือเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า breatheheavy.com เนี่ยนะฮะสร้างประเด็นที่บอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยนะฮะเป็นการโฆษณาแบบ retouch นะฮะก็คือเอาภาพก่อนเนี่ยซ้ายเนี่ยเป็นภาพจริงแล้วขวาเนี่ยเป็นภาพ
เนี่ยนะ
retouch แล้วก็มาอ้างว่าเป็นของจริง
มันบอก retouch หลายส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็น retouch เป้าขนาดนะฮะ
โอ้
ส่วนโค้งส่วนเว้านะฮะซิกแพคหรือว่าแขนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามีการ
มันก็ไม่ต่างกันมาเธอ
retouch ซึ่ง
มีนิดนิด
นะฮะทีมงานของจัสตินบีเบอร์บอกว่าถ้าคุณพูดประเด็นนี้อีกฉันจะฟ้องนะแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็คือหมายความว่าจัสตินและทีมงานก็ยืนยันว่าภาพที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ทำการ
อืม
retouch เป็นภาพที่ถ่ายขึ้นจริงนะฮะ ทั้งทีมงานของจัสตินบีเบอร์แล้วก็คาลวินคลายก็พูดตรงกันค่ะ
คืออย่างนี้ คือผมมองว่างี้นะไอ้เรื่อง retouch ภาพในปัจจุบันเนี่ยนะคือการถ่ายแบบหรือการถ่ายแฟชั่นเนี่ยมันมีการ retouch อยู่ทั้งนั้นแหละแต
โดยธรรมชาติอยู่แล้ว
่ มันคือมัน retouch ประเด็นไหนคือถ้าแบบผิดส่วนเช่น
อืม
แขนเล็กขยายกล้ามให้ใหญ่อันนี้มันก็ retouch น่าเกลียดแต่ถ้าลบแสงเงาเกลี่ยให้มันดูนวลๆคือมันเรื่องปกติแล้วป่ะ
อ่า
ใช่อย่างเจ๊แหม่มอย่างเงี้ยไปถ่ายแบบอย่างเงี้ยเขาก็ retouch เยอะใช่ไหมตีนกา8เส้นที่
ไอ้เม
ใต้ตาขวาเนี่ยถุงใต้ตา
ไม่เขา ไม่ต้องใช้ retouch โอ้ยไม่เคยนะไม่เคย
นี่
retouch ถุงใต้ตานะเอาไปอย่างนี้เป็นดูเป็นเทรนเกาหลีนะ
ถ้าพูดถึง retouch นี่ พูดถึง retouch เนี่ยสมัยก่อนเจ๊จำฉายาจิตรกรร้านถ่ายรูปอะไรพวกนี้เขาต้องเอาฟิล์มมาให้ตรวจก่อนนึกออกป่ะ
จำได้
หรือหลายร้าน
อ๋อว่า เจ้าของรูปโอเคไหมพอใจไหม
หลายร้านมันมีการปรับสีปรับแสงเนี่ยคือภาพรวม
Contrast
มันก็เรียกว่า retouch ได้อะ
bring bright อะไรต่างๆนะฮะ
แต่เรากลับรู้สึกว่าภาพที่เป็นของจริงกับภาพ retouch ดูก็ไม่ต่างกันมากเนาะ
มันก็คงมีคำว่า
ก็
retouch แหละแต่คำว่า retouch ก็คงเป็นการปรับแสงไม่ถึงขนาดว่า
จับโยกตรงนั้นใส่ตรงนี้ลบไฟติด
ฉันว่า
ใช่
ลายสัก
ประเด็นก็คืออีเว็บเนี่ยคนมันตามเยอะไงก็เลยรู้สึกว่ามันก็กลายเป็นข่าวขึ้นมาเขาก็รู้สึกเอ๊ะมันเสียหรือเปล่าไปอ้างว่าเป็นการ retouch หรืออะไรแบบนี้
ก็ว่ากันไปนะซึ่งทางทีมงานของจัสตินบอกว่าการถ่ายทำเนี่ยจัสตินเนี่ยมาก่อนเวลาไม่ได้เรื่องมากทุ่มเทการทำงานอย่างดีนะฮะซึ่งคาลวินคลายก็ออกมาสำทับด้วยนะฮะว่าเป็นเรื่องจริง
อืม อืม อืม
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยต้องการจะสร้างความประทับใจแล้วก็การเป็นพรีเซนเตอร์มันก็ไม่ค่อยดีหรอกถ้าเกิดสมมติว่าการเป็นพรีเซนเตอร์แล้วจะมาพูดเรื่องข้อเสียของ
ใช่
product หรือว่าข้อเสียของร่างกายของพรีเซนเตอร์มันก็เชื่อมโยงไปจนถึงภาพลักษณ์ของสินค้าที่เขาจ่ายเงินจัสตินบีเบอร์ไปโฆษณากางเกงในอ่ะเธอ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเข้าคอมพิวเตอร์นะแค่แอปพลิเคชันในมือถือเนี่ยก็ปรับนู่นปรับนี่บางที
ยืดได้
เจ๊แหม่มเขาก็ไม่เคยใช้
ไม่เคยจะ
ไม่เคยใช้กล้องธรรมดาใช้แอปอย่างเดียว
อันนี้ ผมเจ๊ผมถามจริงอะเวลาลงรูปนะเคยมากสุดกี่แอป
ไม่มีอย่างน้อยก็ปกติแอปเดียว
เจ๊แหม่มเขาไม่เคย
ไม่เคยเลย
ไม่มี
เจ๊แหม่มเขาไม่เค
ฉันเป็นคนเปิดดูได้เลยฉันไม่เคยมีแอปอะไรเลยเนี่ย
ยใช้กล้องปกติเลย
ไม่แต่งสีนิดนึงก็ไม่มี
ชีวิตแอปตุ๊ดก็พอแล้วอย่าแอปอย่างอื่นเลย
ไม่ ถ้าแต่งสีแต่งแสงมันเป็นเรื่องปกติเวลาแอป
อ๋อ
ไอจีมันก็จะมีอุ้ยสีซีเปียสีเทาสีอะไรอย่างเงี้ย
เหลาหน้าไหม
ไม่มี
จนแบบฉากข้างหลังเบี้ยวบันไดเบี้ยวอะไร
ไม่เคยนะ
เจ๊แหม่มฉันบอกแล้วไงว่าเจ๊แหม่มไม่เคยใช้แอปเกิดมาแอปตุ๊ดจบแล้ว
นะ
เวลาหมดแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับตกมันส์บันเทิงวันนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ไม่มีแอปนะ
ไม่มีแอป
ฉากเบี้ยวเลยนะบันไดเบี้ยวอ่ะ
กับตกมันส์บันเทิง